อีกหนึ่งนัด โอเค วางปืน
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC สุผู้สุคนนะครับผม วันนี้พบกับช่อง The วินเนอร์ เด้อนะครับ วันนี้งานวันแรกเนาะ อาจารย์เอเนาะ นี่ อยู่ที่งานกาชาดยโสธรนะครับผม เป็นงานมื้อแรกเลย วันที่ 1 นะครับ วันแรกแหกหมานนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่น่าจะเป็นลำชีนะครับ ใกล้ทางลำชีเพิ่นนะครับผม เดี๋ยวลบให้อาจารย์เพิ่นก่อน ตอนนี้มาฮอดจอดถึงแล้วอยู่ที่เวทีนะครับผม แสดงคืนนี้แล้วนะครับผม แสดงคืนนี้แล้วเด้อ น่าจะเป็นกลุ่ม น่าจะเป็นเพจของบอสนะครับ ไลฟ์สดนะครับ วันนี้มีทีมไลฟ์ เอเย่นไลฟ์นะครับผมนะ เดี๋ยวจะพาให้เบิ่งบรรยากาศนะพี่น้อง เวทีใหญ่มากนะครับ ดูนะฮะ ด้านหน้าเวทีนะครับ เวทีใหญ่มาก แสงสีเสียงจัดเต็มแน่นอนนะครับ แสงทองฟินแลนด์เรานะครับ ใครอยู่ใกล้ไกลนะครับ ถ้าอยู่ใกล้ทางยโสหรือละแวกนี้นะครับ อยากมาให้กำลังใจพวกเรานะครับ แล้วก็มาให้กำลังใจวินเนอร์ก็มาได้เลยเด้อ ที่งานกาชาดยโสธร เดี๋ยวถอดแมสก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ตอนนี้บรรยากาศกำลังแดดนะครับ ช่วง 4 โมงเย็นนะครับ วินเนอร์เพิ่งจะมาถึงนะครับผม โอเคครับ พาเดินเลาะก่อน พี่หนุ่มก็มาสแตนด์บายเรียบร้อยแล้ว แล้วข้างหลังอาจารย์ณนะครับผม
มาถึงบ่าย 3 โมงนะครับ มาอาจารย์ณแล้วก็พวกพี่ตอนนะครับ นักดนตรีมาสแตนด์บายรอ ก็คือมาเช็คระบบสายทั้งทุกอันบนเวทีกับพี่เสียงนะครับ เจ้าของเครื่องนะครับ บ่มาตะเว็นบ่ได้ครับ เพื่อสิตั้งแล้วในขนาดมาตะเว็นนี่ ตอนนี้ 4 โมงครึ่งแล้วชั่วโมงกว่าๆ
สวัสดีครับ
ก็คือรอน้องเสียงไล่สายให้หมดก่อน แล้วจะซาวด์เช็คอีกทีนะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ
ครับผม โอ้ย ตู้มาเซียวแบบใหญ่ เดี๋ยวหา
ต้องเอาของไปพัดน้ำบอก
มาเบิ่งทางพ่อตอดนะครับ
จำนวนสุทธิของการซื้อเลขวันนี้
สวัสดีพ่อตอดนะครับ
4,500 บาท
ถืกเลขบ่พี่น้อง หมานบ่ โอ้ พ่อใหญ่ตอดสุย
สุยอีกแล้วนะครับ
โอ้ย ฝันจังได๋เนาะ ฝัน 04 เด้ ซื้อก็ซื้อได้ 04
04 05 เด้ บ่เอาขึ้นแน่
บ่ได้ซื้อแล้ว ซื้อแต่ 04 อันซื้อ 05 ก็สิอยู่ ผู้ใดหมานก็ซื้อน้ำซ่าให้พ่อใหญ่ตอดเด้อ
น้ำซ่า
จักหน่อยทิ้งแน่เด้อ ผู้ใดหมานดอกว่า
หน่อยทิ้งนะครับผม ก็ตอนอ่านหนังสือนะครับ ภาษาอย่างบุนี่ต่างดาว
เลี่ยงเลี่ยงครับเลี่ยงเลี่ยง
เรียงโน้ตนะครับ ตอนนี้ก็อาจารย์นะนะครับผม
ครับ
อาจารย์นะเป็นนายหมานบ่อาจารย์นะ
โอ้ยหมด4,000ครับ
โอ้
แต่มาเรียกกับซื้อเบียร์มากินเด้อ
<laughs> ซื้อน้ำซ่านี่อาจารย์นัทก็กำลังทวนเพลงนะครับผม
มาดูกอง
โอ้อาจารย์เอว่าพาไปเบิ้งกล่องมาท่าน เอ้า
เสียเสีย
มึงเสียบ่
เสียอยากได้เลย
อันนี้อะไรนี่
ซินเจียนเอคัสตอม
โหเอคัสตอมคืออะไรตัวท็อปบ่ฮะใสปิงลิง
เออเศร้าใสปิงลิงเลยกองแบบยี่ห้อเลยดิยี่ห้อยังวะซูมก่อน
ยี่ห้ออะไรเอ่ย
ลึกวิด
อืม
ลูวิดยังเนี่ย
เอ๊รู้ไหมกองใคร
กองใครพี่
ให้เดาเอาเคยเห็นที่ไหนเอา
กัน
จักเอ๊ต้องเคยเห็น
ครับต้องเคยเห็น
จริง อันนี้พูดจริงของศิลปินนี่แหละ
ใช่ไหม
ของศิลปิน
แต่ว่าบ่รู้ว่าของใคร
ศิลปินวงไหนเอา
เอามาเดากองกัน
เอ๊เคยเห็นแต่เอ๊จำไม่ได้
MV วิวที่ได้หลายที่สุด
สารัชอยู่เย็นเพลงอะไร
วิวที่เยอะที่สุด
สารัชอยู่เย็นเพลงอะไร
ที่สุด
เพลงอะไรสารัชอยู่เย็น
เชือกวิเศษ
เชือก
เชือกวิเศษวงอะไร
ลาบานูนวะนี่
ต้อง
จริงอ่ะ
ของพี่เมย์นี่
โอ้กองชุดของพี่เมย์ลาบานูนนะครับนี่ผมว่าอยู่ไล่นี่เนี่ยแม่นเถอะแต่ว่าของเราเด่นท่อมเดียวเนาะ
ได้นะเชียร์เราบอก
โหเอาลอง
โอ้เนี่ยเลยกระเดือง
ซิลเจนเอคัสตอมนะครับทีมงานแล้วนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม
พี่สาวหนูพี่
พี่ก็หายน้ำมาก
ผู้บอยไล่
พี่หนิงธินกรก็มาถึงแล้วนะครับ
มาหอดจอดถึงพี่น้องคุณเป็นหลงอยู่ในตลาดคุณ โอ้โหงานก็อยู่นี่
ลงเสริมก็งาม
ผู้ใดเขาก็บอกว่าอยู่สารกลางพอนะ
ครับ
เข้าไปเขาแห่กองเงาทวนๆ มีงานเลยจอดถามเขาออกดิ
คือบ่ลงไปฟอดเลยครับ
บ่อนไหนตะยางกับพะเกิงอยู่
ให้ผู้เป็นเสียงนี้
เนี่ยจอดรถไฟนี่
ผมจอดอยู่ทางเวทีครับฝั่งนี้ครับ
ไอ้มาจอดน้ำมันนี่แหละ
ครับผม
จอดอยู่
รถพี่หนิงก็จอดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
นี่มาตรวจงานมันวะ
น้องจำปัดนะครับ โอ้ยอูดรูดขนาดนะ
มีแต่แนวเดียวแท้
โอ้นะ
มาแต่แนวเดียวเท่าปะ
น้อง
อันนี้หยอกกันเด้ออย่าด่ามาเด้อพี่น้องมีเขาหยอกกันเด้อ
ตอนนี้
ด่ามาเร็วๆเด้อ
โชคไทยรถแฮกับมานะครับมือนี้นะครับผม
อันนี้สวยมันโชค
โอ้เป็นโชคครับ
อันนี้สวย
สวยไทยรถแห่
สวยไทยลาวรถแห่
เรารถแห่ว่าอาจารย์ต่ำรถสุก
ไห้ด้วยวันที่
เออ
ซึ่งกูจะว่าให้กู
เมื่อนี้น้องมีก็สิยืนอยู่ตู้หน้าตู้มาแซวเลยครับผมแบบบักใหญ่บักโต
กองจองเลย
เออ
ที่เรียกว่าสิซื้อไปวงเจ้าของจังซั่นล่ะยามเสียงดังโพด
มันก็ใหญ่ดีเด้อเนาะ
ใหญ่ดีอยู่แต่มัน ไว้เปิดหันพี่เอบ่ต้องเปิดได้แล้วครับ
อืมครับผม
ว่าตู้ให้กูเอาไอ้สี่ดอกไปไหม
อืม
ได้ดอกเดียวก็พอแห้งแล้วติ
อันนี้อาจารย์พี่น้อยนะครับผมพี่น้อยก็ ถึงกี่โมงแล้วนะพี่
โอ้
มาตั้งแต่เช้าวันนี้
มาแต่เช้าเนาะครับ standby
เอาไกลๆ
มาหาเด็กมาหาเด็ก
โอ้
มาหาเด็กมาสั่น
พี่ไม่
ดีนะครับผมเดี๋ยวไปเดิน เราดูนะครับผมเจอกันนะครับ วันนี้น่าจะเป็นเพจบอสนะครับผมตอนนี้นะครับมาถึงนี่ ซุ้มทหารเลยนะครับ เพื่อนทหารจากค่ายบดินทร์เดชาเนาะ นะของยโสธรนะครับ เดี๋ยว มีปืนให้ลองนะครับ เดี๋ยวมาดูราคาก่อน ปืนลูกซอง3นัด120ปืนลูกโม่150มีหลายราคานะครับ ตอนนี้อาจารย์เอ แล้วก็เพื่อนผมอีกคนนึงนะครับ ก็เข้าไปแล้วเดี๋ยววินเน่เข้าไป ลองยิงปืนดูนะครับผมโอเค
โมอีโมอีโม
สวัสดีครับโอ้โห จะมาลองยิงเหมือนกันครับลองครับนี่
ว่าอยู่
ครับ เดี๋ยวผมลองแมกนัม ผมลองแมกนัม อันนี้พี่พรจะลองอะไรครับนี่ มีลูกซองก็มีนะครับผมเลมิงตัน870พี่หมีน่าจะซ้อมเมียหลวงฟองปืนหรือเปล่านี่
M16 มีไหม
<laughs> โอ้โหพอดีเลยครับได้ถ่ายคลิปกับพี่หมีแล้วนะครับ นี่แหละครับเมียหลวงของปืนของแท้ วันนี้ก็มีพี่ทหารเขามาดูแลนะครับผม safety ความปลอดภัยแน่นอนนะครับ
นะครับ
ครับ
นี่เวลาเขาเล็งจากศูนย์หลัง ศูนย์หลังไปศูนย์หน้า ไปในลักษณะแนวนี้
ครับ
ช่องไฟ มันนี่ซ้ำกัน
ครับ
สันด้านบนซ้ำกัน มันได้อย่างสี่ แล้วเล็งเอาไปดีเป้ามันจะเบลอเขาจะเห็นตัวนี้ชัดเป้าเบลอ
โอ้ย
เขาเล็งจี้อันนี้เขาเรียกว่าเล็งจี้
เล็งจี้
เอาสันมัน ใส่เมื่อบ่แม่นเอาตัวนี้เด้
ครับ
เอาสัน
อ๋อ อ๋อตัวแดงๆนี่
นี่ที่นี่การจับปืน
ครับ
จับปืน อย่าเพิ่งเอานิ้วเข้าไกล
ครับ
ได้อย่างนี้ แล้วก็จับ มือข้างไว้ยิงประกบ ลองมือมา
ครับ
ค่อยเอามือ
ตอนนี้ก็คือ พี่ เจ้าหน้าที่เขากำลัง แนะนำการยิงนะครับ แนะนำการยิง ครั้งนี้ครับ
นัดกันแล้วยังไงเนาะ
บ่เป็นหยังครับผมตั้งใจว่าที่มาผม
โอเค
เดี๋ยวจะเพิ่งเอามือเข้า
อัน11ผู้ขายซื้อตัวไหน
ทั้งหมด150 บาท
50 บาท
150ลูกซอง120
ได้ ถ้าเราได้ศูนย์แล้วเอานิ้วเข้าได้
เก่าบ่ครับเย็นไทย
ค่อยๆค่อยๆเดินไกลเข้ามาหาตัวเอง
เพิ่นชวนอยู่ ไปเอาอัน38น้ำกันนะแต่ว่าเพิ่นไปเอา38น้ำกันนั่นกูมัน
มาแข่งเอา38มาแข่งเอาถ้วย
ครับ
ซื้อ10ชุดนี่บ่มีไผแข่งเลย38
บ่ถือ
แม่นบ่ครับ
แม่นบ่มีไผเอาเลย
เขาเคยยิงนี่ตรงนั้นตรงนั้น
เก้าหม้อเขาเอาแล้วเขาได้แล้ว
ครับ
มีคนคิดตัวกับหม้อไม่ได้กับบ้านสูงปานใดดอก
เอาอีกครับ
หานัดบ่ครับผู้
เออหานัดนี่มาเอาซับนี่กระบอกของคู่นี่ ถ้าจะไปขอนแก่นเอากระบอกนี่
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้พี่ พี่ยิงให้ดูหน่อยอุ้ยไม่มีแรงเลย
โอ้สั่นหรือเปล่าครั้งแรกเนาะ
เสียวนะ
เดี๋ยวถ้า วินเดอร์รอครั้งแรกก็จะสั่นเลย
ได้ใช่ไหม
ครับ
ไม่มีแรงเดินไกลเนาะ
ครับ
นะ
เด่นก็ยัง
จับปืน
อันนี้เจ้าหน้าที่กำลังแนะนำการยิงใหม่นะครับเมื่อกี้
กำ
วินเนอร์
ไม่ถูกแล้วล็อกเอาไว้
สั่น
แน่นๆตัวนี้มีหน้าที่เดี่ยวไกลตัวนี้ล็อกไว้โอเค เร่งก่อนเร่งกางขาออก เร่งนะอย่าพึ่งเอานิ้วอย่าพึ่งนะ ผมจุดง้างล็อกให้ อย่าพึ่งเอานิ้วนะ ถอดออกไปครับ
มีกระดังให้
ตื่นเต้นนะครับผม
ครับ ครั้งแรกเนาะ ครั้งแรกเนาะใช่ไหม
โอเค
ครับ โอเค
นะ ใหม่นะเลยนะ
เลยแล้ว
โอเคมา ครับเร่ง ก่อนนะเร่งโอเค ศูนย์หน้าศูนย์หลังตรงกันนะ เหนียวไกลเลย
เน้นๆแห้งเลย เดี๋ยวดิ
ขอเป้าเลยครับ
เอาอยู่ครับ
ยังไงอาจารย์ดิ
สุดยอดมากเลยครับ
มาครับ
ครั้งแรก
ต่อเลยนะ ไม่ต้องวางปืนนะต่อไปยิงต่อเนื่อง อันนี้ล็อกเอาไว้ โอเคเอาเร่ง อันนี้ไม่นั่งที่มัน
อือหือ ฮะ
โอเค
อือหือ
เข้าแล้วครับ
อือหือ
โอเค
อือหือ
อีกหนึ่งนัด โอเค วางปืน
ครับ ขอบคุณพี่กระเจ้านะครับ เดี๋ยวเราดูผลงานไหมเราดูผลงานไหม
นะครับผมโอเค
ตอนนี้ มาดูนะครับ เป้าหมายนะครับที่วินเนอร์ทำ
โอ้เกือบเล่นถือตัวนี้
เฮ้ย
โอ้
ก็ได้อยู่ครับ โอ้โห
ได้อยู่นะครับ
ได้อยู่นะครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ซ้ำหนีไปก่อนนะครับ ผมได้ประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะมายิงปืนนะครับ ผมก็วันนี้เจอกันนะครับ งานกาชาดยโสธรนะครับ เล่นวันแรกนะครับ ขอบคุณพี่ทหารด้วยนะ
ครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ครับครับ ครับ